เมื่อพรุ่งนี้คือวันสอบ
สอบพรุ่งนี้ เฮ้ย จะเล่นโลจะเล่นเกม Roblox ดีไหมหรือจะดูคลิป พี่รีบูทป๊อปปี้ดีเนาะพี่ป๊อปปี้ที่ชอบแฮกอยู่เรื่อยเฮ้ย อืม เล่นเกมดีกว่า เฮ้ยแก วันนี้พรุ่งนี้มีวันสอบนะ นี่เธอไม่อ่านหนังสือเลยเหรอ โอ้ยแกค่อยอ่านน่ะอ่านตอนเช้ายังทันน่ะเอ้ยรีบร้อนไปไหนเนี่ย เฮ้ย ดูคลิปรีบูทป๊อปปี้ก่อนแหละ แกอะแกกลับบ้านไป ชิวๆ ตอนเช้า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 อย่าละเช้าแล้วเหรอเนี่ยอ้ายตายแล้วอาบน้ำก่อน ตายแน่ตายแน่แย่แย่แย่แล้ว ค่ะครู อุ้ยข้อสอบคณิตศาสตร์อะไรวะเนี่ย ยากจังเลย